มาแล้วนี่
ครับผม
นี่นี่โหลดมาแล้วนี่
ครับผม เออโอ้
อันนี้คือระบบเขาจะแยกเสียงมันเป็นระบบคาราโอเกะนี่
ครับ โอ้ ตัวนี้โฟกัสดีขนาดเลยกล้องตัวนี้
เอ้ยแสดงว่าเจ้าต้องซื้อกล้องใหม่แล้วมือถือใหม่แล้ว
บ่เอาบ่เอา
เสร็จปุ๊บมามาเข้ามานี่
อ๋อ
โปรแกรม Sony Vegas
Sony Vegas เอออ่ะโอ้โหสุดยอด
อ่า
เออ
เห็นไหมชัดไหม
เออครับเออนี่นี่
อ่า นั่นแหละวิธีถ่ายภาพที่บอกให้
นี่เอามา
เปิดโปรแกรมขึ้นมา
เขียนขึ้นมาปั๊บ
ย่อลงไปนี่ย่อมุมนี่
เออย่อมุมย่อเออปั๊บ
ย่อลงไปปั๊บเพื่อเขาจะได้เห็นเพลง
เออ
จากคนเคยเจ็บนี่
คนเคยเจ็บ
อ่าเอาเมาส์แตะ เมาส์ซ้ายแตะ กดแซ่ไว้ลากลงมานี่ลากลงมาใส่โปรแกรมมันจะเด้งขึ้นมาเนาะ
เออเรามาใส่โปรแกรมเออ
แล้วก็มาวางนี่
มาวางตุบ
ปึ๊บ
เออวางปั๊บ
นี่มันเห็นความชัดเจนเลยเห็นปะ
เออ
มาไฟล์เสียงมันสิบ่ซ้ำกันตัวนึงสิหน่อยตัวนึงสิหลายไฟล์เสียงบ่ซ้ำกัน นี่คือระบบคาราโอเกะบาดนี้เฮาเอาเมาส์มาแตะนี่แตะที่ไฟล์เสียงนี่
จะไปไฟเสียงตัวตัวเส้นใดก็ได้
อ่า เส้น มันอันเดียวกัน
อันเดียวกันเออ
เออมันอันเดียวกันบ่เกี่ยวกับเส้นใดอันคืออันเดียวกัน
เออ เออ
คือมัน track เดียวกันมันบ่เกี่ยวกับ
เออ
track อื่นว่า
เออ
แล้วเขาก็คลิกขวา คลิกขวาปุ๊บนี่
คลิกขวาปั๊บ
มันจะอยู่ข้างล่างนี่ซึ่งมันบ่เห็นมันที่มีลูกศรอันใดก็แล้วแต่ถ้ามันมีลูกศรแสดงว่าข้างล่างมันต้องมีอีก
เออ
มันบ่ถ้ามีศรแสดงว่าข้างล่างมันต้องมีอีกก็กด
เออ เออ
กดเลื่อนลงมานี่
เห็นว่า
อ่าเลื่อนลงมาปุ๊บมาที่ตรงนี้นี่นี่อ่าอย่างเนี่ยชาน อะไรไม่รู้เนี่ย ปุ๊บพอจิ้มปุ๊บมันจะมีมันจะมีย่อยมานี่มันจะมีย่อยมาอีก ปุ๊บเห็นป่ะ
เออ
ถ้าเป็นแท็กนี่เขาเฮ็ดเสียงร้องเท่ากดตัวเนี้ย
อืม
เฉพาะเสียงที่มันเป็นเฉพาะเสียงดนตรีเปล่าๆเนี่ยมันที่หายไปมันจะเป็นเสียงร้องอย่างเดียวเสียงร้องกับนักร้องที่มันเป็นต้นฉบับอ่ะ
อืม
แต่ถ้าเฮาตัวนี้ที่เขาเฮ็ดมาถ้าเป็นเสียงดนตรีมันก็จะมีแต่ดนตรีแล้วเสียงร้องก็สิหายไปเอาลองฟังเบิ่งตอนนี้คือมันมีเสียงร้อง เนี่ยมันมีเสียงร้องด้วย มาเนี่ยเขาจะลองกดเบิ่ง ลองอันแรก อ่ะตัวนี้คือเสียงร้องหายไปแล้วจะมีแต่ดนตรี อ่าบาดนี้ย้อนกลับ เสียงความแตกต่างป่ะ
เออ
เมื่อกี้มันเสียงร้องแทบจะไม่ได้ยินเลยเอาย้อนกลับ บาดนี้สมมติว่าเขาบ่อยากร้องเพลงอ่ะ สมมติว่าเขาบ่อยากร้องเพลงอ่ะแต่เขาอยากได้เพลงนี่แบบไปฟังแบบเอาเต็มๆที่แบบว่ามีเสียงดนตรีแทรกเพราะเสียงดนตรีแทรกปุ๊บนี่เสียงร้องมันจะเบา
อืม
เขาอยากได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเขาก็เฮ็ดคือเก่าล่ะ คลิกขวาเอาเอาเอาเมาส์มาวางที่ที่ไฟล์แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ ไล่ลงมานี่ ปุ๊บเมื่อกี้เขาเอาอันแรกบ่บัดนี้เขาก็มาเอาอันสองนี่
อืม
นี่ก็เท่ากับว่ามันต้องเป็นเสียงร้องละ เสียงออกมาเต็มๆเลย
จากคนเคยเจ็บ
พอได้แล้วปุ๊บเขากด double click
แล้วบางทีคือ ตรง
เขาเดินมาเขากด double click เพื่อสั่งงานว่ากูจะเอาทั้งเบิดนี่แหละเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าครอบไปเลย มันจะ render ตั้งแต่มันจะ render ตั้งแต่หัวจนจดท้ายนี่ออกมาเป็นเพลง
อืม
อ่าเสร็จแล้วปุ๊บเขามาตรงนี้ ไฟล์
กุญแจรถอยู่ตะเลอ
สวัสดีครับ
รถใด มอไซค์อะ
เออ
จักแล้ว
เพราะ
เอาคือไม่เห็นที่ไปส่งข้าวตาน้อย
ก็อยู่แถวๆนั้นแหละนะกระจกกระเจก
พอมาไฟล์แล้วปุ๊บมาอันแรกนี่ไฟล์ แล้วก็มาที่ Render
อืม
กด Render แล้วมันจะขึ้นมาตรงนี้ เขาก็มาเลือกเอาว่าเขาจะเอาเป็นถ้ามันเป็นวิดีโอเขาก็เลือกเลือกเอาเป็น เอ็ม พี สี่ อ่าใช่ละ เอ็ม พี สี่ เอ็ม พี สี่ เอ็ม พี สี่ ใช่ปะ อ่าเดี๋ยว อ๋อ อ๋อ มันบ่ขึ้นเพราะว่าอันนี้มันเป็นไฟล์เสียง แต่ถ้ามันเป็นวิดีโอมีภาพมันจะขึ้น เอ็ม พี สี่ ให้เราเห็น
อืม
แต่นั้นบ่มีเขาก็ มาที่ นี่ เอ็ม พี สาม เห็นบ่นี่มันเขียนว่า เอ็ม พี สาม Audio
อืม
เขาก็จิ้มที่ เอ็ม พี สาม พอ เอ็ม พี สาม ปุ๊บเนี่ยมันจะมีอ่า เอาที่ เอาที่ร้อยเก้าสิบสองเนี่ยก็พอถ้าถ้าตัวใหญ่หลายสุดนี่มันสิเปิดบ่ออก มันสิใหญ่เกินไปเสียงมันสิเปิดบ่มีเสียงมันใหญ่พอเอาแค่ตัวนี้พอ พอได้แล้วปุ๊บคลิกปุ๊บมันจะมีดาวมาเนี่ยนี่ทำให้มันเป็นดาวนี่แล้วเราก็กดคำว่า render มันก็จะเซฟไฟล์ออกมาให้เรา
ใส่ตัวใด
render นี่นี่ render นี่
โอ้
ปุ๊บ มันก็จะถามว่าอย่างกระซังมันแหละเขาถามก็กด
โอ้
yes เนี่ยมันก็คือ render เลยเห็นปะ
อืม
คือจังผมบอกที่แรกว่าถ้าเขาบ่ติ๊กปุ๊บเนี่ยมัน render เสร็จแล้วเด้นี่ แต่มันสิบ่ดับให้เราก็บางทีเราก็งงว่า render ยังบ่เสร็จแต่ถ้าเราติ๊กตรงนี้ปุ๊บถ้ามัน render เสร็จปุ๊บมันสิมันสิปิดของมันเองเลย มันสิปิดออกไปเลย
อืม
อ่าตอนนี้ขึ้นแล้วแล้วเนี่ย render ออกมาแล้ว
โอเคโอเคแต่ก็คือได้ โอ้ได้
อ่า
จบเนาะ
จบ